ชั้นสองชั้นสองดาวแล้วชั้นสองดาวแล้ว
เหมือนมี snipe ว่ะมันมี snipe
เหมือนทาง south west เหมือนมันจะยิง
ใส่ใส่ใส่ที่แขนแล้วก็นี่เลย
ตื่นเน็กตื่น
พัดมาพัดมา
หมดหมดแล้ว
พี่แฮนตื่นแล้วมาดูด้านนอกเลย
ครับผม
ให้เลยนะให้ให้เอาไปกูให้เลือดเต็มที่เลยเหลือเยอะ
เราเหลือแค่สองคนใช่ปะ
หรือไว้กำลังฟื้นตัวอยู่
ยิบไม่ต้องเสร็จหมดก็ได้โอเคเดี๋ยวทุกคนเตรียมไปทางเดิมเลยเดี๋ยวนำเอง
ไปยังกี่วิ
ต้องให้เปิดประตูไหม
กี่วิ
นี่แหละ
โอเคไปออกออก
เอาเลย
เจ็ดสามสองหนึ่งฟิปเจ็ด
ไหลซ้าย
ข้ามข้ามข้าม
รีทิสรีทิสไม่ได้ยิน
ไม่ใครนอนอยู่อ่ะ
ด้านซ้ายด้านซ้าย
หน้าเรา
ถ้าเรางัดไม่ได้เรา
แม่ดาวแม่ดาวถอยถอย
มีคนดาวอ่ะ
แม่ดาวถูก
User joined your channel.
ก๊อปปี้ครับแต่ว่าเอ่อตอนนี้
ทีมอื่นดาวทีมอื่นดาวตรงเนี้ย
ทีสี่ให้หน่อยตัวนี้ไหลไม่ได้
อันนี้ตัวนี้เราก็ดาวเหมือนกันตามแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ถอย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 
ลากไปไหนลากไม่ได้
ไปลากไปลากไป
ไปโลไปโลเดี๋ยว
ถอยก่อนถอย
ทีมใครวะเนี่ย
ไม่รู้อาจารย์
โดนทิ้งเหรอ
ถ้าดาวถ้าดาวแล้วออกซิเจนไม่ต่ำกว่าแปดสิบอะตกหัวก็ตื่น
heart rate ร้อย heart rate แปดสิบออกซิเจนร้อย
วิ่งข้ามมาเลย
ตบเลย
ตามมาตามมาตามมา
ทำไมตบไม่ได้วะ
ตบไม่ได้อ่ะ
ตบไม่ได้
ไม่ต้องงัดแล้ววิ่งเลยวิ่งข้ามมา
นิวนีโอใครวะเนี่ยไอ้ทีมเขาไปไหนวะ
ขวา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 
แบกไปช่วยเพื่อนก่อนแบกไปช่วยเพื่อนก่อน
แบกมันแบกไม่ได้บอสแบกมันแบกไม่ได้
ยิงดิยิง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 
หมอบไว้หมอบไว้หมอบไว้
กลางถนนตัวนึง
จี แอล จี แอล จี แอล ยิงแล้ว
ระวังเพื่อนระวังเพื่อนมีเพื่อนดาวมีเพื่อนดาวระวังเพื่อนระวังเพื่อน
สกอตถอยหลังมา
เกเนเอาเกเนเอา
สกอตถอยหลังมาคานถอยหลังมาสกอตสกอตสกอตคานถอยหลังมาเข้าที่ cover
อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งยิงเข้าร้าน
โอเคสมที่บักแล้วเขาบอกบักสมที่บัก
นอกผมอุ้มได้นะ
มามันไม่ขึ้น
ในแคน
ไปช่วยไปช่วยไวพีเจอร์ไปช่วยไวพีเจอร์
อยู่ตรงไหน
เคเอ็น
ไอ้กดว่า
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเข้าไป
ยิงอัดร้านร้านอาหารรอบดิขออีกนัดหนึ่ง
ไอหมอให้สกอตหน่อย
จุดเดิมที่มันออกมาใช่ไหม
เออที่ยิง จี แอล ไอยิง ไอเอทีไปรอบหนึ่งขออีกนัดหนึ่ง
ไป
โอ้เจ็บเลย
จี แอล จี แอล จี แอล
โดนโดนเมื่อกี้จิมเลสอ่ะพี่ไม่ได้
ใช่ป่ะจาน
ไม่รู้อ่ะร้านอาหารตรงมุมอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ยิงแล้ว
โอเคถ้ามันจะยิงกลับมาก็ยิงอีกนัดหนึ่ง
ทีมด้านหลังเคลื่อนที่ขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยใครรักษาพยาบาลอยู่กลางถนนน่ะ
เฮ้ยใครมีใครมีเครื่องช็อตไฟฟ้ามาช็อตโบแมนเลยดิ
ได้ยินไหมครับ
กาปี้กาปี้เดี๋ยวเราไป ฝากก่อนเดี๋ยวดูยิงก่อน
เห็นผมหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยใครนอนอยู่กลางถนนน่ะ
ทีมเลสขึ้นมาทีมทีมข้างบนหน่อย
ปกติไหมหรือว่าไง
มันจมดินอ่ะมันตัวมันจมไป
เลสเลส
ก็ผมผมวิ่งไป
ว่า
ที่ที่อื่นแล้ว
มาบนเลื่อนมาบนมา cover บน
จะกลับมา
แป๊บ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 
cover บนแป๊บนึง
ลองทับหาไอ้นี่ดูไอ้อะไรนะ เอช คิว อ่ะโอ้เจ็บ
ครับ
ผม
เดี๋ยวแผล
กูทีมมีใครอยู่ด้านนอกถนนป่ะน่ะ
ทางมีสกอตดูหลังหน่อย
User left your channel.
พร้อมยังพร้อมขึ้นข้างบนยังสกอตกับไพโลพร้อมขึ้นไหม
ผมเย็บแผลอะพี่มันเลือดจะหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดท้ายแล้วพี่แคน
โอเค
ผมผม
โอเค cover ให้ cover ให้
User in your channel timed out.
เขามี cover อยู่เดี๋ยวดูช่วยดูไว้ชิบหาย
โหลโหล
เจ็บ
เดี๋ยวไหลไปข้างในเลย นี่ใครไปแล้ว
เอ้คนนี้บัก
ใครไม่รู้จมจมดินนะไม่ไม่ตายพี่มันอุ้มไม่ขึ้นอ่ะ
อันนี้มันตายไหมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันบักครับมันแกเมื่อกี้แกบอกว่าแกอะไรไม่รู้ภาพภาพแกเดินไปแล้วแต่ตัวตกจมดิน ผมครับ
ไปข้างบนก่อน
User in your channel timed out.
เอ้ยเอ้ยพึ่งนะ ตรงไหนวะ โอ้ข้างหลังบานเลยบุ้ยหลบระเบิดไอ้เหี้ย ทางทิศเวทมีอยู่
เวท เล็กเล็ก
วันไลฟ์วันไลฟ์
ทีมที่เหลือกระจายขึ้นหน้ามาเรากำลัง move ต่อ
ไประวังทางทิศเวทด้วย
cover ซอให้อยู่ move ไปเลย
ที่เมื่อกี้เห็นศพ ที่อยู่หน้าดาวอยู่ มีไออาร์ศพด้วย
โบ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 มาโบมา
มาแล้ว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 
move ไปเลย
ลัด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 
move ไปอ่าตามเพื่อนด้านหน้า
ไม่เคลียร์
เฮ้ยเฮ้ยกำลังไป ทางเวททางเวทเรา cover ข้างล่างตึกนะทางเวทรอก่อน
มีรถ
ทางเวทมี enemy เข้ามา
อ๋อครับอุ้ยเฮีย
เฮียอะไรผ่านหัววะ
โอ้ชิ
มาแล้ว
ไฮโลกับสกอตอยู่ปะ
ขยับอีก
อยู่
โอเค
อ่า
ในตึกน่าจะดีนะตึกซ้ายมือ
ช่วยคนเอาคนส่วนหนึ่งของเรามาช่วยไอ้นี่ดิข้างล่างข้างล่างตึกดาวเยอะ
ก๊อปปี้ก๊อปปี้อ่ะใครข้างล่างถอยถอยถอยมากลับที่ตึก
ได้ได้ได้ ข้างบนมี
กระจายคน cover ด้านล่างด้วย
บอสบอสไปแล้วนะ
แล้วแล้วมึงมาตัดหน้าปืนกูทำไมเนี่ยไอเวน
ช่วยเพื่อนเลยไหวไหมไม่ไหวกิ้งไปกิ้งไปอย่าคาน
หมอหมอหมอเข้าตึกหน่อยหมอเข้าตึกหน่อย
ข้ามปะ
ที่เหลือมา cover เลยด้านล่างเนี่ยกระจายตำแหน่งนะ
ข้ามไปเลยข้ามไปเลยโบข้ามโบข้ามไปเลย
ฮารอสคอยเช็คฝาให้หน่อยนะ เห็นปะ
โอเค
กลัวแม่งมาสองด้านเลย เราต้องคอยระวังสองด้านเลยเพื่อน
ถอยมาถอยมาโบกลับมากลับมา
โอเคโอเคโอเค
What's up bro จากข้อมูล intel แฮกเกอร์เหมือน
หลังโล่งแล้ว
อืม
เข้าไปเถอะอยู่
เชเดอร์เชเดอร์เช็คคนหน่อยมีกี่คนตอนนี้
จิมอยู่จิมอยู่
เช็คอยู่
คารอนอยู่
โบ
แมนอยู่เจสันอยู่
สกอตอยู่
แมทอยู่
นานได้อยู่ใช่ไหม
เออตอนขอให้เลยแป๊บนึงนะเลือดเจ็บหมด
ตอนนี้น่าจะอยู่ครบครับ
เหมือนจะโดนยิงมาจากทาง north west
เฮ้ย บอสบอสบอสถอยก่อน
คูเซเดอร์คูเซเดอร์ เดี๋ยวเราถอนไปทีเจ็ด
ก๊อปปี้ก๊อปปี้
มามารีกข้างหลังมา รีกทางอี
เดี๋ยวไปละ
เวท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 เบอร์หนึ่งฝากดูด้วยบ๊ายบาย
เดี๋ยวแจ้งแล้ว
เวทแม่ง
เราไม่เห็นอะไร
ฝาก เวสตัวหนึ่งระวังด้วยอยู่ในบ้านอ่ะ ข้างหน้าเลย สองเจ็ดเก้า
ไปได้ปะ
มูขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้า
ไปจ้ะ
เคลียร์เคลียร์
หาตึกขึ้นได้ไหนดีวะ
เยียงอยู่
ระวังซ้ายซ้ายโล่งจัด
ลงตรงเลย ไปไป
ถ้าเจอได้เอาเลย
รีบรีบมุกไปรีบมุกไป
ไปเทคตึกนั้นตึกข้างหน้าเรา
ปีกปี
ไปขึ้นเสา
ไปเทคตึกเสา
กาแฟกาแฟ
User joined your channel.
มามามาดูนะจะข้าม
สกอตเป็นไรอะ
เจ็บ ขาพี่
User left your channel.
หายเต็มตัวเลยแป๊บนึงเดี๋ยว
หลังข้ามมาแล้ว
เดี๋ยวมาไม่มั้งน่ะ
รีบ move
เจ็บเจ็บเจ็บ
นะ
รีบมารีบมารีบมา
เจ็บเจ็บเจ็บ
ผมแบกเอง
โอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเราจะไม่ทิ้งนาย
โอ้ย
เน็กกำลังแบกสกอตไป
ก็พี่เดี๋ยววิ่ง cover ให้
สกอตยังอยู่แต่วิ่งไม่ได้
ลัดลัดลัด thank you bot
เอ้ย
เล่นเฟนดี้มัน
เอ้ย
ทางไหนวะเนี่ย
เจ็บขา
ขึ้นบนขึ้นบน
ให้เขาดูแลกันเองอ่ะ
กำลังขึ้นไปสามคน
ระวัง
ขึ้นแล้วเวิร์กนี้เวิร์กนี้ก็จังเตรียมสกอตแผลต่อ
นอตอีทนอตอีท
สวยสวยสวย
ขาเทาเลย
เชื่อ
ก็หันหน้ามาหันหน้าไปดูตรงบันไดด้านหลัง
ระเบิดใส่กันนะ
อะไรอะไรไม่ได้
คันแผลแล้วเย็บเลย
แม่ง
หันหน้าไปดูฝั่งนู้นหันหน้าไปดูฝั่งนู้นถ้าผสมพยาบาลอ่ะ
โอเค
นี่อะไรวะ
อาร์พีจี
ยิงจากอีทอีทอีทยิง
เสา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 
ได้แล้ว
เสา
ยิงไปหาทางเสา
ดีนะผมยังไม่ตาย
จะหายแล้วนะ
น่าจะหายแล้วผมเดินลองลองดูนะ
อ่าฮะได้ปะได้ละ
ได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้วโอเคผมครับผมครับพี่
โอเค เดี๋ยวผมคุมข้างล่างเอง
ไอ้ที่ยิงจากเสาเนี่ย
แผลมั้งแผลชั้นไหนชั้นไหน
เดินไม่ได้เฉยเลย
หมอหมออยู่เนี่ยเย็บติบเลย
ตอนนี้ภารกิจเราคืออะไร
ยี่ไหนยี่ไหน
ก่อน
กูรอห้าศูนย์ข้างในมันตอบแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
แค่ไหนฮะ
แขนอะ
ไอ้ตึกนี้ข้ามตึกข้างๆข้ามไม่ได้นะไว้ข้ามมาได้อยู่นะ
แขนกับหัวแขนสองข้างแล้วก็หัวด้วย
สองหนึ่งศูนย์มีการระเบิด
ต่อแบบยี่ห้าวิ
เจลเจล
เจียวเข้ามาฟังใหม่
เจลเจลเจลอยู่เนาะ
อยู่อยู่จานอยู่นี่อยู่ชั้นสอง
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
โอเคครับ
ผมแทนให้ผมแทนให้ผมแทนให้
กำลังนั่งไล่ดูอยู่นะดูทุกเพจ
จานเบส
ครับว่าอ๋อโอเคงั้นปล่อยเลยครับ
เราได้เสียงพี่แก
User joined your channel.
ถล่มถล่มตึกนู้นให้หน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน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 โหแม่งยิงมาอาจารย์
ไปขวาทางเลเซอร์ฝั่งเลเซอร์
ครับว่า
เลเซอร์เลเซอร์กระสุน
ไปเลยไปเลย
ก็พี่ครับเดี๋ยวเราจะไปเสริมที่หลัง
มันยิงห้าสิบเมตรห้าสิบห้าสิบผมโดนแล้วผมโดนแล้วละ
หมอบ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 เลยหมอบเลยเดี๋ยวดูให้ดูให้
แขนส้มแขนส้ม
มีคนดาวปะ
ยังยังไม่มียังไม่มี
โอเคเดี๋ยวเราลงตึกไปเอารถ
อ๋อมันคือรถถังปะน่ะ
ฮะ
เจ็ดเค
อาจารย์ระวังโดนนะอาจารย์กด
ใช่ใช่ใช่
โอเค thank you
ไหนวะ
มันคือรถอะไรไม่รู้ที่มันติดป้อมบนรถเหยียบเล็งแล้ว
ระยะเท่าไหร่อ่ะอาจารย์
ศูนย์สามสี่หนึ่งศูนย์หกศูนย์ระยะหนึ่งเจ็ดอ่าแบริ่งสองสามสี่ระยะร้อยเจ็ดสี่
สี่สิบสี่โอเคครับพี่
พี่ไอ้คุณคนลงมาด้านล่างหน่อย
ไม่แค่เดี๋ยวใส่ในวิชั่นไว้ฉันเล็งให้
เลเซอร์อะไรอาจารย์ตาแม่ง
ลงมาข้างล่าง
ลงมาด้านล่างแล้วก็เลาะตามถนนไปแล้วก็ไปที่ที่เราเอารถของตัวเองไปเลย
ตรงซ้ายนะตรงที่เลเซอร์ชี้ก็กับเป็นรถแทคติคอล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอสัตว์เอ้ย
แค่ดาวแค่ดาวแค่ดาว
แม่งเอ้ยกูเดินออกมาแล้ว
อยู่ฝั่งแค่อยู่ฝั่งอยู่ฝั่ง
ไม่ใช่
วิ่งวิ่งลงมา
ตื่นแล้วจ้า
ข้ามตึกไป
ตรงไหน
ไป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 ลงไป
ไปไปไปแม่งเอ้ยกำลังเดินออกมาเลย
ข้ามข้ามข้ามใครลุกก็ข้ามมาเร็วชิปปี้
ไปไป
ตามัวมองอะไรไม่เห็น
มีคนดาวอยู่คนหนึ่งคนใช่ไหม
ปืนแล้ว
ปืนแล้วปืนแล้วปืนแล้ว
ลงมายัง
กำลังลงกำลังลง
ไปที่ไหน
มอร์ฟีนแป๊บ
รอก่อนรอก่อน
มอร์ฟีน
ซ้ายกลับไปเลยนะถอยกลับไปเอารถอ่ะ
ดับไฟดับไฟ
มองแล้วไม่เห็นเลย
ไฟอะไร
ดับเลย
ไปเลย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 ไปซ้ายไปเลย
ก็ก็ก็มันดับได้ไง
ไปไปไป
ตามัวตามัวเพื่อนลงมาลงมาครบยัง
มาแล้วมาแล้วกลับมาแล้ว
ไปเลย
ไปไปเลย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 
รีบมารีบมารีบมารีบข้ามเลย
รีบมาหนุ่มรีบมา
รัดแม่รัดแม่
ไปไปเดินไปเดินไป
ข้างบนลงลงมาหมดยัง
พี่แจ๊คคน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
กูทีปีกขวาไป
ข้ามข้าม
มีหน้าคอยดูหลังไว้นะเดี๋ยวผมล่วง
ครับ ฟากแอมใจ
ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย
เฟรลี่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 หน้ารถเฟรลี่หน้ารถเฟรลี่
สกอตเหนื่อยเดินได้
ไปเลยไปเลยไปเลย
เหนื่อยแป๊บ
เดินมาเดินมาเดินมา
ไปต่อ
ข้ามไป
ไปดิไปดิไปดิ
ในพื้นที่ที่มีรถเราอ่ะน่าจะมีสตูอยู่นะลอง
มาเลยมาเลย
ลัดลัด
มาเลย
ไม่ต้องจุดออกป่ะ
เฮ้ยกูเหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
ไหลขวามา
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปละ
ข้ามกำแพง
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไป
ตามตาม squad lead ได้ทัน
ตามตามครับ
ไม่ได้ไปออกฟ้าครับตอนนี้เรากำลัง
พลิกดิพลิกพลิกพลิก
น่าจะมีอันนี้แล้วก็มีแฟรี่ดูที่ในที่แท็บเราออกขวา
ไอ้สกอตมึงเริ่มเรียกรัดแมนอะ
ตัวนี้ได้ปะ
ไม่เห็นโอเค
ข้ามไปเลยข้ามไปเลยข้ามไป
โอ้โหของโหเหนื่อยไปก่อนเลยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไวจัง
ขวาใช่ปะ
โอ้
ไปไปไป
ตรงสังกะสีปะ
Enemy enemy enemy
ถอยกันถอยกัน
ดาว
แมทดาวแมทดาว
ไปขวาไป ขวาซ้ายใส่กัน
ชั้นสองดาวหมดทีมเรา
เออสามสองหก
เดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นก่อน
บายบายบายเดี๋ยวปาแฟดไปแฟด
ขอดูแล
อันนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวเรามุฟสามสอง
ระวังเพื่อนเราจะวิ่งขึ้นมา
ขวาสังกะสีระวังนะ
เช็คในบ้านด้วยขวา
กำลังเข้าไปในบ้าน ด้านด้านบน
เช็คศพด้วย
ดาวหมด
เข้าบ้านไปเลย
ปาเป้
บ้านบ้าน
Shit, what the fuck เจ็ดเจ็ด
User left your channel.
เป็นอะไร
อ๋อแค่ดาว
อะไร
ไม่อยู่แล้วสัตว์ไปดีกว่า
ขับเร็วๆระวังรถลอยนะ
ฝากดูพี่แคนอ่ะ
ตื่นเลยครับผม
คันหน้าอย่าเบรกนะระวังรถลอยนะ
เอ็กตื่นครับ
สักครู่รีพีทครับอะไรนะทำหมดเลยเหรอโอเคครับก็เป้ได้โอเคเดี๋ยวเราไปโฮมมึงน่ะเราโฮม
ตื่นครับ ตื่นนะครับ
เอ็มเมอร์ทำไมแกไม่ดูปอดแก
ปอดผมนั่นแหละเป็นไรคุณโอ๊ค
โอ้ยออกมาทีแบบ
ออกมาลื่น
โคตรลื่นอ่ะ
โอ้โหกระเด็น
I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots,
มันหายตั้งมันหายตั้งแต่มึงมึงไปอยู่บนรถเขาแล้วเพราะเมื่อกี้นี้ตอนวิ่งขึ้นรถอะแม่งก็ถือปืนสั้น
it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right.
ถ้าไม่ขับรวดพวกกูไปนะไอ้
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain.
เรามันรถแข่งวะเนี่ย
Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh.
เอ้ย
Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous.
เป็นพวก
I don't want that cheap fame, no I'm not that vain. I just wanna be greatness.
โอ้โหลื่น
I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness.